ค่ะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเลือกเพลงนะคะแล้วก็แน่นอนจังหวะตกหลุมรักค่ะเราไม่ได้เปิดมา สักอาทิตย์แล้วมั้ง2 อาทิตย์แล้วอ่ะก็เวลามีคนคิดถึงเราก็จะได้เปิดนะคะก่อนหน้านั้นคือดาวหางฮัลเล่นะคะช่างไม่รู้เลยนะคะก็ไม่ได้ยินนานมากเหมือนกันอันนี้เป็นเวอร์ชันของ Peacemaker นะคะเป็น Boy Peace ตอนที่เขามาก่อนตอนนี้กับคุณผู้ฟังความเคลื่อนไหวในข่าวที่มันเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นมีเรื่องของพันตำรวจตรีนะคะสารวัตรนะคะที่ โดนยิงนะคะที่มีการไปทานอาหารด้วยกันนะคะคือข่าวหลายพาดหัวก็คือสรุปใจความง่ายๆว่า มีการที่ตำรวจไปทานข้าวกับในงานนะคะแล้วก็มีกำนันมีผู้แบบ เขาเรียกว่าคนที่อยู่ลูกน้องอะไรเงี้ยเต็มไปหมดสุดท้ายมีการเคลียร์ กันไม่ลงหรอกมั้งมีการพูดคุยแต่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้น นะคะก็เลยมีการยิงเกิดขึ้นซึ่งเขาบอกว่ามือปืนเนี่ย ยิงแล้วก็หลบหนีแต่ล่าสุดคนที่ถูกมองว่าเป็นมือปืนบอกว่ามามอบตัวแล้ว บอกว่าไม่ใช่เขาเป็นชื่อเหมือนกันชื่อหน่องเหมือนกันแต่เป็นอีกหน่องหนึ่งมีชื่อห้อยท้ายอีกชื่อหนึ่งไม่ใช่เขานะคะล่าสุดนะคะก็เห็นว่ากำนันเนี่ย ก็ไปมอบตัวแล้ว นะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นบางคนอาจจะสนใจว่าอ้าวทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นไปอะไรอย่างไร นะคะแต่ว่าหนึ่งในภาพที่เห็นคือจังหวะที่ก่อนที่จะถ่ายว่ากำนันเนี่ยจะเดินเข้าไปมอบตัวในสถานีตำรวจ ได้เห็นรถแพงๆอยู่เอาจริงๆประกอบกับพอเห็นว่ามีราชกิจจา จะขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันบางคนไม่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะดูจะรวยกว่าประชาชนเยอะมากเลยโดยที่ดูแปลกๆดีนะคะก็ อันนั้นก็ฝากดูด้วยว่าไม่ต้องขึ้นให้ทุกคนก็คงไม่ได้เพราะว่าคนที่ทำดีทำตามหน้าที่จริงก็มีอันนั้นก็น่าเห็นใจนะคะซึ่งบิ๊กโจ๊กนะคะก็ บอกว่า เหมือนประมาณว่าไล่ให้ไม่ใช่ไล่ไปไหนนะคะแต่ให้ผู้การจังหวัดนครปฐมเนี่ยต้องทบทวนตัวเองว่าอยู่กันอย่างไรปล่อยให้คนร้ายเหิมเกริมพกปืนยิงได้ในงานเนี่ยนะคะเพราะมันก็เกิดเหตุสูญเสีย ตำรวจที่เรียกได้ว่าเป็น คนที่มีส่วนในหลายคดีเลยนะคะคุณผู้ฟังหนึ่งในนั้นก็คือจับคุณแยมที่เป็นอดีต นักแสดงที่เป็นสามีเขาอะที่เกี่ยวกับเว็บพนันหรือใดๆก็แล้วแต่ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรเพราะว่าน่าจะมีพยานเห็นกันชัดและเยอะเลยทีเดียวแต่มาทำให้ประชาชนตาดำๆรู้สึกกังวลถึงความปลอดภัยของตัวเองเลยนะคุณผู้ฟังข้าราชการตำรวจ ถูกยิงง่ายอย่างนั้นเลยเหรอแล้วเราเป็นใครอ่ะผิดใจนิดเดียวแล้วไม่ถูกดีดกันเหรอเนี่ย จริงๆคนที่มีอำนาจ ถืออำนาจและดูแลสุขทุกข์ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบจอบตใดๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ควรใช้อำนาจในทางที่ผิดคุณจะกำลังจะทำให้คนที่เขาเป็นคนดีและทำดีอยู่สูญเสียความน่าเชื่อถือและถูกมองไม่ดีไปด้วยนะคะแต่แน่นอนในทุกอาชีพไม่ได้ดีทุกคนและก็ไม่ได้แย่ทุกคนหวังว่าระบบ จะกำจัดคนพวกอย่างนี้ออกไปเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นอันนั้นก็คือการใช้ชีวิตในแง่ของความปลอดภัยทีนี้มาการใช้ชีวิตในแง่ของการออมกันค่ะคุณผู้ฟังพูดทุกวันย้ำทุกเย็นฟังต่อไปถึงเวลาออมเงินเพื่อรับมือวัยเกษียณแล้ววันนี้วัยเกษียณทั้งหลายหรือก่อนเกษียณเตรียมตัวหรือเด็กๆทั้งหลายฟังไว้เผื่อไปบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองค่ะ ก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ9ปีสำหรับเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุ50ปีขึ้นไปให้คุณได้รับดอกเบี้ยสูงถึง 2.99% ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.51% ต่อปีรับเต็มๆไม่เสียภาษีเปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกินรายละ1ล้านบาทเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่าน3ช่องทางที่อ้อมย้ำทุกวันนะคะมีเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th Line Official ก็คือ @gsbsociety และอีกหนึ่งทางคือแอปพลิเคชัน MyMo ก็เปิดได้ตั้งแต่วันที่1กันยาแล้วนะคะ เปิดมาและจะเปิดรับฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึงวันที่31ตุลาคมนี้หรือจนกว่าจะครบวงเงินค่ะคุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center โทร 1115 หรือ www.gsb.or.th เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันเต็มจำนวนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ ดูแล เขาเรียกว่าอนาคตของตัวคุณเองแล้วก็เอามาเป็นอีกหนึ่งทางให้คุณได้ตัดสินใจนะคะคุณผู้ฟังถามว่ามันมีเรื่องอะไรอีกคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมอ่ะวันสองวันมาเนี่ย ว่าประเทศอินเดียอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อ ไปเป็นภารัตมั้งอาจจะนะคะแต่ยังไม่แน่ใจซึ่งตอนนี้มันมีข่าวของน้องออฟชัยนนท์เขาบอกว่า ว้าวุ่นแล้ว South Asia Index รายงานว่าปากีสถานนะคะก็อาจจะใช้ชื่ออินเดียแทนประเทศอินเดียถ้าอินเดียเปลี่ยนไปเป็นชื่ออื่น อ่ะ ถ้าเปลี่ยนกันจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละประเทศแต่ประเด็นถ้าอีกหน่อยเราจะไปขอวีซ่าไปประเทศไหนอย่าสับสน
พุทโธพุทโธ
ความหลากหลายทางการพูดคุยเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นหลายสิ่งเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนติดตามย้อนหลังกันนะคะคุณผู้ฟังไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเมสเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านดีไซน์สวยและแตกต่างน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว Post Family ไปรษณีย์ไทยส่งก็ดีดิวก็โดน Bifesta Cleansing Sheet Acne Care เช็ดสะอาดพกสะดวกเมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus BBLAM กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย